นี่ผลงานแล้วครับนี่ โอ้ย โอ้ยยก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 เลยครับผม ต้นมะ นี่ โอ้ตัวดีครับนี่ โอ้ โอ้ใส่สวยครับใส่สวย พูดนะ กลับมาแต้มสองแล้วครับนี่ ตัวงามๆครับเนี่ย อือโอ้ปลาอยู่สิ โอ้โอ้มาแล้วครับนี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อืม โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับผม พี่วิ นั่นนั่นนั่น โอ้โหโอ้โห เออมันต้องใส่นี่แม่ปลาแม่โอ้ย ใส่ไงครับใส่ไง โอ้โคโลเลยครับตัวนี้ครับผม เขาฟังแล้วครับเขาฟังแล้วโอ้ย ฟังอีกแล้วเขาฟังอีกแล้ว มีตัวปะวะ โอ้มีมีมีเนี่ย สวัสดี ครับท่านผู้ชมเจอกัน ยามค่ำคืนนี้แล้วครับ พามายามเบ็ดเงี้ยเขียดครับผม เปิดไม้ไหมครับเมื่อนี้ครับผม เปิดไม้ไม่น้ำท่วมคันนาครับผม เฮ้ยหลังแรกติดว่ะนาง นี่นี่ หลังแรกทำงานแล้วครับผม อุ้ยหลังแรกทำงานแล้ว ไอ้ตัวไม่ใหญ่ว่ะ นี่ใส่ อือ นั่น เก็บครับวางไม่ได้แล้วครับผมกล้องครับผมคันนาน้ำท่วมครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม เอาครับผม หลังแรกทำงานแล้วครับ มันวางกล้องยากนะครับผมมันนั่น น้ำท่วมคันนาครับ น้ำท่วมคันนา โอ้ย ลืมลืมใส่สองฟัง หลังนี้ร้อนครับ เดี๋ยวใส่เงี้ยกันครับผม ไปต่อครับผมลุ่นต่อลุ่นต่อ เอานั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้ว นั่นนั่น เปิดไม้ไม้ใจต้องนิ่งครับผม เอาเร็วครับนั่น นั่นนั่นนั่น ตัวตัวไงครับ เดี๋ยว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอออึ๊บ อือฝนตกดีขนาดครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ต่อครับโอ้ ฟังนี่บุกินครับผม ใส่สลับฟังกันเลยครับ เข้านาบ่ได้ทุบกับ นา เข้าจังขึ้นครับผม เข้าขึ้นไหมครับน้ำท่วมโอ้พูนครับผมพูดอะพูดอะ โอ้ยเอาดีฟังเนี่ย เอาฟังดีคือบ่ถือวะ โอ้ มันใส่ผิดฟังแล้วมันเนาะบัดนี้เนาะ อย่าตัวนี้สีใหญ่เลยครับน้ำ เนี่ยเนี่ย โอ้โหเนิบเนิบเนิบครับ อุ้ยอันนี้วางได้อยู่ครับเนี่ย ขนาแห้งขนาแห้งวางได้ครับ เก็บครับเก็บเก็บเก็บ โอ้ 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 เบิ้งครับพูดอะ โอ้โหป๊าด วันปัก เอ๊ะเอ๊ะ ตัวนี้ไงวะ เป็นแต่ไซยูแบบนี้ ว้า โอ้ สามเต็มแล้วนะครับผม ใส่เงี้ยครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ไปครับผม มาแล้วครับมาแล้ว สามเต็มแล้วครับ สามเต็มแล้ว โอ้ เปลี่ยนเงี้ยครับเปลี่ยนเงี้ย อืม เอาฝั่งนี้กินครับผม ลุ้นไปน้องพี่น้องโอ้ย มันแม่นแล้วบอกว่า ต้องหมอบหมอบปะ อุ้ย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  โอ้ยหลุดหลุดพี่น้องหลุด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 โอ้ เดี๋ยวจะใส่เงี้ยก่อนครับผม ต่อเข้าไปต่อนั่นล้างถึกแล้วครับมันถึกแล้วถึกแล้ว โอ้ปลาถึกอยู่อยู่ฝั่งนี้ครับผม นี่ว่าเนี่ยนะ เอ๊ะ ครับผม เก็บครับเก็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 บ อืม อันนี้ปลอดภัยดีครับผม ฝั่งนี้ก็ถืออีหลีบ่วะ โอ้ ตายแล้วตายแล้ว ฟังนี่ปลาบ่กินเบ็ด ฟังนี่ปลาคือบ่กินเบ็ดเอา นั่นเห็นไหมครับเจออีกแล้วฟังนี่ ฟังเจออีกแล้ว เห็นไหมนี่ ลองลองนี่ครับผม นี่ ติดครับติดติด ตืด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 วางไม่ได้ครับวางไม่ได้น้ำท่วมคันนาครับ มานี่ เดี๋ยวเก็บกันได้ครับผม นี่เดินหลังโอ้ปาด ขาดเลยครับผม ปาดโอ้ โอ้ได้เบอร์หน่อยหดบ่วะ อืม ขาดเลยครับผม โอ้โห ต้นนี้ลอยขึ้นมาจนว่า โอ้ ใส่ตัวใหญ่ครับเบ็ดขาดเลย โอ้ ไปเล่นต่อครับผม <laughs> ได้เจอตัวไม่โต สี่ห้าตัว โอ้ยขาดไปหลังหนึ่งเสียดายว่ะ ใส่ปลาช่อนยักษ์ว่ะฮะ อันนี้ไฟโทรศัพท์ <laughs> ถ่ายวิดีโอ <laughs> โอ้ขาดไปหลังเมื่อกี้ ขาดว่ะ ใช่ น่าจะตัวใหญ่ว่ะ ที่ไหน มันติดแต่ทางข้าวเล็กว่ะข้าวใหญ่ไม่ติดว่ะ เออ พลาดแล้ว ตัวนี้ขาดซ้ำครับผม เซ็งเลย อีกว่าจากหลังหรอกครับ พอกินครับนี่ นี่ก็บอลลอนครับผม เดี๋ยว สิยับกลับไปครับผมถ้าถือกับสีไทยให้เบิ้งนะครับผม นี่ครับผม เดินกลับมา นี่ผลงานแล้วครับนี่ ว้าว โอ้ยยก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 เลยครับผม เดินกลับมา นี่ โอ้ตัวดีครับนี่ โอ้ ตัวนี้ตัวนี้ สวยครับสวยสวยสวย เก็บก่อนนะครับมีแต่น้ำครับผม โอ้ใส่สวยครับใส่สวย พูดนะ กลับมาแต้มสองแล้วครับนี่ ตัวงามๆครับนี่ อือโอ้ปลาอยู่สิ โอ้มันกินจมแบบนี้นะความที่ขาดครับเนี่ย กินลึก โอ้นี่ โอ้เดี๋ยวเก็บก่อนครับมันสิรุดแล้วครับผม เก็บก่อนครับเก็บก่อน บักไงครับ นี่ครับผมผลงาน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตอนยามไปได้ห้ากลับมาได้สองตัวครับ <laughs> กลับมาได้สองตัวอ้วนครับผม เสียดาย ตัวขาดครับผม ต้องเปลี่ยนสายเบ็ดไหมครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อเช้าเจอกันนะครับผม คอยมาลุ้นมาชมกันครับเช้าต้องมันกว่านี้ครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับผม เจอกันตอนเช้าครับ อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม มากู้เบ็ดครับผม มากู้เบ็ดยามเบ็ด เมื่อคืนนี้ได้ไปแล้วครับเจ็ดแต้ม เช้านี้มาลุ้นกันครับผม ตอนเช้าเวลามัน นานกว่าตอนกลางคืนมันสิบ่ โอเคอยู่บ่ครับเจ้าว่า โอ้ยน้ำครับผม ท่วมคันให้คันนาเบิด กับรุ่นไปน้ำกันครับผม นี่แหละเมื่อคืน หลังแรก มันหมานหลังนี่แหละโอ้ยมื่อนี้ บ่มีเตียงครับเช้านี้ เช้าไม่มีแต้ม โอ้น้ำไหลไปเนี่ย นี่ ร่อนครับนี่ เอ๊ะคือคนไหนเนาะ ขาดอีกแล้วครับ โอ้ ขาดหัวเลย ห่วย พูดเทว่าปานแม่ โอ้ ขาดหัวเลยครับหลังเนี่ย โอ้หญ้าคนน่ะหญ้าแรกเข่านะผม โอ้ยบ่ไหวครับต้องเปลี่ยนสายเบ็ดไหม คืนนี้ก็ขาดเช้าก็ขาด หลังนี้บ่ร้อน อืมอิหยังวะ เอานั่นโอ้ยมาแล้วครับนี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อืม โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับผม นี่ มาแล้วครับเต็มเลยครับผม เก็บก่อนเด้อครับ คันนามันมีแต่น้ำครับผม กินลึกครับแกะไม่ได้ครับ กินลึกกินลึกกินลึก เบ็ดอยู่แสงบาดนะ โอ้โห โอ้ย ร้อนอีกแล้วครับ เดี๋ยวเนี่ย อันนี้ยังไง อันนี้ก็ ร่อนคือกัน ใหม่ที่คือป่ะเนี่ย ร่อน โอ้ย โอ้ยยังวะ โอ้ย มันจะร่อนให้เราบาดนะ แต้มไม่มีเลยครับผม อืม อืม เอา แต้มไม่มีเลยแต้มไม่มีเลยเอาอย่างนี้ มันมีปลาแล้วบ่นี่ โอ้นี่ ปลาป๊อกครับปลาป๊อก อืมรุ่นนี้บ่เอาครับ ปล่อยเลยครับรุ่นนี้ น้อยคนครับ บ่ไหวบ่ไหวเดี๋ยวปล่อยปลากันครับผม เตรียมลงนั่นนั่น เตรียมหนึ่งมาแล้วครับ ตัวนี้ขาดเบิดครับพี่น้อง เอาตัวน้อยละ เอาเก็บเก็บครับผม อืม เอายังกินคือเลี้ยว เอาฟังเราบาดเลยนะ อืม นี่ปลาคอครับผม มันอยู่ถึงให้หน้าข้างหน้าเนี่ย เอา มาแล้วครับ <laughs> โอ้ เก็บเก็บเก็บครับ นั่น คันหักอีกโอ้ย เอาแต้มสามแต้มสามเก็บครับ จอจอ หล่อนแก๊กแทรกครับหลังครับ ก็หลังพวกกระทรง ทรงต่ำๆครับน้อง ทรงต่ำๆสินั่น ถืออีหลีครับถืออีหลีนั่น นั่นนั่นนั่น โอ้โหโอ้โห เออมันต้องใส่นี่แม่ปลาแม่โอ้ย ใส่ไงครับใส่ไง โอ้โครูเลยครับตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนครับเดี๋ยวหลุดครับ ไปเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วบ่มีปัญหาเอาใส่หลังนี่ เขาฟังแล้วครับเขาฟังแล้วโอ้ย ฟังอีกแล้วเขาฟังอีกแล้ว มีตัวปะวะ โอ้มีมีมีแก โอ้ไงเติมไงเติมครับ เก็บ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 ครับ เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว มาตอนเบ็ดสิบดหลังบอลอนกับบอลอน โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาตอนเบ็ดสิบดเอาหลังนี้ครับบอลอนครับผม โอ้มาทางนี้บ่มีปลาเขาจังไหนวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเอ้านี่ดิ เอาปลายังก็คือแบบ นิ่งๆสิน้องบาน ฮะ ฮะฮะ โอ้โห เก็บเลยแล้วกันครับผม น้ำไหล หลังนี้ก็น่าจะติดนี่ห้อยอ่อนตัวนี่ ติดสลับสับเปลี่ยนกันเลยครับ เอา นี่ แต่ว่าหลังนั่น มีแววอีกแล้วครับโอ้ ติดเรื่องกันสามสี่ตัวแล้วครับ นี่ มีปลาป่ะเนี่ย เฉียดขึ้นนอนองลงอยู่นี่ ตัวนี้ยังไม่ได้ปลดอยู่นี่ ค่อยๆเบิ้ง อุ้ยหลุดครับ โอ้ยเห็นได้เฉียดขึ้นมาบ้านปลาที่ยังอยู่หลุดแล้ว เดี๋ยวเก็บตัวนี้กันครับผม นะครับพี่น้องตอนนี้ก็เก็บกู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม จะไป สรุปผลงานกัน อยู่บ้านนะครับผมว่าสิ เลขเต็ม ยังไม่ได้นับกันครับจำไม่ได้ครับผม นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผลงานเมื่อคืนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเต็ม เช้านี้ เออ เช้านี้รุ่นกันครับ จะได้จับตัวครับผม อืม หนึ่งตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ ใส่ไงครับเนี่ย เก้า สิบ ตัวนี้ไงครับ สองครับ เอ้ยสิบเอ็ด สิบเอ็ดตัว นี่มันก็กินลึกครับนะ นี่ เอ็ด คืนนี้ เจ็ด สิบแปด หลายแล้วคุณ มันหน่อยแล้วคุณ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว เดี๋ยวเอาไปสั่งก่อนครับได้จากโลครับผม สี่โลสามครับ สุดยอดครับผม โอ้ยมันครับมัน พูดนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้สำหรับก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแม่แล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ มัน